คือเข้าใจว่าพอใส่แว่น VR เสร็จเห็นหน้าเพื่อนแล้วแม่งน่ากลัวผีอีกเอาจริงสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้ผมจะล่าท้าผีด้วยการใส่แว่น VR ครับ บอกเลยว่ากระจอก
แล้วแต่นะพี่แล้วแต่นะ
จริงเหรอ
พี่คิวประเดิมพี่เดินถือเทอร์โมมิเตอร์เหรอครับ
ได้ยินผมในเกมไหมฮะ
ตูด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 ูรอแป๊บนึงนะคะ 90%
ได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยิน
โอเค
เพราะว่าวันนี้พี่แบบพิเศษไงพี่รำไทยเก๊กตลอดเวลาแบบนี้ใครๆก็อยากเห็น
<laughs> ลำไทยเก๊กก็
ผมไม่ได้ลำไทยเก๊กด้วย
<laughs> คิว คิวทำอะไรอ่ะ
คิว
กล้องวิดีโอ
พี่เหมือนรำไทยเก๊กจริงเอาดี
ใช่เอาไฟฉายไปคิวเอา
คิว
strong flashlight ไปอยู่ข้างล่างสุดทางซ้ายอ่ะ
นี่เหรอ
เออ เก็บของไปเก็บของไปเออสามอย่างสามอย่างถือไป
แล้วผมต้องเอาอะไรเบรก
มาเดี๋ยวหนูจะดู quest ให้นะคะวันนี้ต้องมี motion sensor นะแล้วก็มีคนที่จะโดนอีเวนต์ผีนะคะแล้วก็มีน้ำสกปรก
ไม่ใช่กูแล้วหนึ่งอะที่จะต้องโดนอีเวนต์ผีอะ
เออ บาบาร่ากาเซียนะคะคิวพี่จะบอกว่าวิธีการหาผีของพวกเราอ่ะก็คือการถือไอ้เครื่องเหลืองๆเนี่ยเอาไปจับอุณหภูมิเพราะว่าถ้าห้องไหนมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าปกติก็คือห้องนั้นจะมีผี
ห้องนั้นจะมีผี
ใช่
แบบ
yeah
แบบ basic ผมพอรู้อยู่เนี่ยเดี๋ยวผมช่วยถือกันหนึ่งเอาไหม
เอาเลยพี่ไปหาเลยหนูไปกับพี่จุ๊บแจง
ได้ได้ได้
คุณเป็นโควิด
โอปอขำอะไรวะ
กูไม่ได้เป็น
คุณเป็นโควิด แล้วผมต้องเอากล้องไปปะเนี่ย
เอาไปดิ
ผมเอาผลไม้ไปทำไมวะเอากล้องวิดีโอหรือกล้องธรรมดา
ผลไม้สีและเกลือ
ผลไม้อะไร
อะไรนะ
มันคือเกลือ
อ้าวเหรอ นึกว่าอาหารกระป๋องต้องใช้ไหมเนี่ยเกลือ ไม่ต้องหรอก
เออเอาไปก็ได้ถือไปอย่างนั้นแหละเอาไปเถอะปะ
พี่หิวปะล่ะถ้าพี่หิวพี่ก็เอาไป
ไม่หิวไม่คือว่าถือได้แค่3อย่างเอากล้องวิดีโอไปนะ
พี่เคยเล่นจริงปะเนี่ย
เอ
เออเอาไปเถอะเอาอะไรไปก็เอาไป
ากล้องวิดีโอนะ
เออ
เอามาเอามาเอามา
ก็
ไปเดไปเดไปเด เฮ้ยกล้องตกไอ้เหี้ยกล้องตก
ปวดกราม
กล้องตก
เอาพี่ไหนเอาพี่ไม่ถือเทอร์โมมิเตอร์เหรอพี่จะหาผีไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
นี่ไงผมถือ2 มือ
นี่พี่แจง พี่แจงถือแล้ว
ไม่เป็นไรให้มันถือไปอยากถือแล้วก็ถือไป ให้มันถือไปเถอะ
อุ้ย
ไปลุย
พี่คิดสภาพดิถ้าเราเล่น VR กันหมดอะ ไม่ตลกตายเลยเหรอพี่
Let's go let's go let's go
แจงใจเย็น พี่แจงใจเย็น
บ้านนี้มีเรื่องเล่า คุณที่เรามาล่าท้าผีไม่ได้มาเล่นตลกนะครับคุณจะขำอะไรกันครับเนี่ย
โคตรฮาเลย คือคนดูคิวอ่ะคือเขาจะไม่เห็นใช่ป่ะว่าท่าทางคิวจะเป็นยังไงเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เห็นต้อง นี่เจอ
โอ้
ห้อง
ไวจังอ่ะ
เร็วมากพี่เร็วมากเร็วมากเร็ว
นี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ถ้างั้นเดี๋ยวผมตั้งกล้องตรงไหน
มากเร็วมาก
ตั้งตรงไหนก็ได้อยากตั้งตรงไหนตั้งเลย
น้ำตาไหล
เดี๋ยวหนูตั้งตรงนี้นะพี่อ่ะพี่เอา
นี่ โอเคเ
พี่ตั้งแล้ว
ออก
ดี๋ยวตั้งตรงนั้นอันนึง
งั้นเดี๋ยวหนูไปตั้งตรงข้างบนนี้
นี่เดี๋ยวผมจะตั้งข้างหน้าอันนึงนะ
โอเค
Show us
ต้องไหน มันกระพริบมันกระพริบไฟต่อไปอะไรคิว
คิวจุ๊บแจง
เอาแล้วเอาแล้ว
Where are you Talk to us
อุ้ยพี่เย็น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 เลยเย็นเลย
มีเท่าไหร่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 
เย็นเย็นอากาศอุ้ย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 เมื่อกี้เห็น EMF
-9 -9 -9 freezing
EMF 2พี่ EMF
เฮ้ ยมัน
ข้างหลังข้างหลังตรงนี้ข้างหลังข้างหลัง
อาแล้วมันอาออกไป
2 พี่ถ่ายยัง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 
ออกไป มันอาข้างหลังผมมันอาข้างหลัง
ถ่ายยังพี่ถ่ายยังสองสอง สอง สองสองพี่สองสองสอง
อันนี้ผีปากฉีก ทุกคน
ใช่ผีวาชีผีวาชี
มันอ้าข้างหลังผมเมื่อกี้
ถ่ายติดผีด้วย
พี่กรีดเหรอ
เออมันร้องเพลงให้คิวฟัง
มันอ้าเมื่อกี้
นี่ถ่ายติดผีด้วยว่ะ
เหี้ยคนน่ากลัวเลยสัสเฮ้ยผมไม่ไหวว่ะทีมงานมารับผม
อุ้ยเยี่ยมเลยพี่
อยู่ข้างหลังรับป้าอะไรอยู่ข้างหลัง
ที
เปิดให้เปิดให้เปิด
เฮีย
ไม่เห็นเหรอ
ให้เปิดให้
มันไม่เขียนหนังสือเหรอ
เธอ
ยัง
ยัง
ใจเย็นนะ
ไม่เขียนยังไม่เขียน
พี่ปิด
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้
ไฟด้วยนะพี่ปิดไฟด้วยจะได้ดูกดออฟเพราะว่าตอนนี้มีฟรี
ได้ freezing
เมื่อกี้มัน ใส่ผมอย่างเงี้ยไม่ได้ยินหรอ
ได้ยิน
ได้ยินได้ยินได้ยินเห็นด้วยไปแล้วไปเลย
ได้ยินมันร้องด้วยฮืออย่างเงี้ย
แสดง
หนูไม่
เออร้อง
ว่าโอ้โ
ได้ยินอะไร
เพลง
หเหี้ยกูไม่น่าใส่
เลยอะพี่
VR เล่นเลย
หนูได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียงพี่คิวอะเอาจริงๆปะ
<laughs> กูออกแล้วกูไม่อยู่แล้วไม่เกี้ยแต่ อย่างเงี้ย ไม่ไหวว่ะ
เหมือนเลยพี่เหมือนเลยเหมือนเลยเหมือนเลย
เหี้ยก็น่ากลัว
เป็นเงาเลยนะทุกคนเป็นเงาเลย
เออ
กดออฟไม่มีเป่า
ตอนนี้มีแค่ freezing Ghost Orb หาไม่เจอค่ะแจนถือไฟฉายม่วงกับเครื่องคุยไป
ไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวหนูเอา
เฮ้ยมีคนถือ EMF คนหนึ่งเอา EMF ไปอะ
นี่หนูถือแล้วพี่หนูถืออยู่ตลอดเวลาเลย
โอเค
เฮ้ยหนังสือมันเปิดไงวะ
เครื่องคุยไปอะ
เดี๋ยวหนูเอา motion sensor ไปติดด้วยพี่
สติคือลดน้อยมาก
Let's go let's go let's go
ปากล้องพร้อม
เดี๋ยวเฟงฟ้าพี่มาแล้ว
เฟงฟางเฟอร์
เอาปลาระวัง
อะไรพี่
คือเราอ่ะยังไม่เจอกระดูกเลยนะครับตอนนี้
กระดูกอยู่ชั้นสองเปล่าพี่
ไหน ถ้ากระดูกมาเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
พี่ขึ้นไปหาก่อน
พี่จะขึ้นไปหาชั้นสอง
อุ้ยเหยียบพี่เหยียบพี่เหยียบ
มันเหยียบเกลือเหรอ
มันเหยียบเกลือเหรอ
เหยียบพี่เหยียบเหยียบเหยียบ
แสดงว่ามันตามคิวเมื่อกี้
โอเค
เดี๋ยวหนูเอาไอ้ motion sensor ติดไว้ตรงหน้าห้องนี้
เชื่อจูจะถ่ายติดผีป่าวะ
เดี๋ยวหนูไปเอา motion sensor มาอีกอันนะ
เอาเขาถ่ายเอง
เขาก็มีกล้องนะเนี่ย
มันนี่มานี่เธอ
ไปกับเธอตายปะเนี่ย
ผมคือทีม motion sensor นะครับ ผมจะไปเอา motion sensor
ไม่เหลือหรอก
เธออย่าไปเปิดไฟเยอะมันไม่ชอบใจ
หากระดูกก่อน เขาขอถ่ายตุ๊กตาวูดูก่อน
เขาถ่ายให้ เธอยิ้มนี้ยิ้มยิ้ม
โอเคครับ
ยิ้ม
motion sensor
สุดยอดสวยมาก
ตอนนี้เราไม่
ทำอะไรอยู่ข้างล่างวะ
เฮ้ยเธอผีมาไอ้เหี้ยไฟกระพริบปิดดิ
ค่อยได้ยินเสียง
อะไร
แอบเมื่อกี้ไฟกระพริบอ่ะ
แอบอะไรไม่ต้องไปแอบ
ไม่ใช่
เนี่ยบอกแล้ว
ปิดไฟแล้วครับ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟหน่อย
เธอเข้ามาแอบในนี้ดิ เธอเข้ามาแอบในนี้ดิ
เปิดไฟให้หน่อยเปิดไฟหน่อย
โอเคโอเคพี่โอเคโอเค เธอเปิดไฟดิ
ใครเขาออกไปข้างนอกวะเนี่ย
อ่ะพี่เดี๋ยวเปิดไฟละ น้องปาง
ไอโอปอ
มันอยู่ข้างในบ้าง
ไอปางไอปางเข้ามา
เธอมานี่มานี่ไม่มีผี
ไปดิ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 
เปิดยังเปิดยัง
เปิดละที่ไปละไปละไปเลย
เหี้ยอย่างน่ากลัว
มานี่มานี่เดินตามมา
เดินตามอยู่
อุ้ยโอ้โหมาแล้ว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 
อยู่ตรงนี้อยู่แถวนี้
ไม่อยู่ในห้องครัวเลยพี่
พี่ที่มาร้องเพลงอยู่แถวนี้
ห้องครัวห้องครัวเลยห้องครัวเลยห้องครัวเลย
น่ากลัวเหรอ
เออ ไม่แต่จุดเกิดมันคืออยู่ในห้องอยู่เหมือนเดิม แม่เขียนยังไม่หายหนังสือก็ไม่เขียนไฟม่วงอยู่ไหนอยู่นี่
เมื่อกี้หนูเดินคนเดียวไงพี่
สรุปมันเหยียบเกลือไหมวะดูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เฮ้ย
เหยียบ
มันอยู่ในห้องเฮ้ยทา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 ย
มือมี รอยนิ้วมือ
มืออะไรลายนิ้วมือเหรอ
โอ้เยี่ยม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 
โอ้ย
fingerprint fingerprint
โอเค
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ตอนนี้มี Wraith กับ Banshee ค่ะเดี๋ยวพี่ดูให้ว่าสองอย่างนะมันต้องขาดอะไรบ้าง
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกกลัวแล้วฮะ
Wraith ขาดเป็น Spirit Box ค่ะ Banshee ขาด
Talk to me.
ดูมันดี
EMF กับ Spirit Box EMF
Write the book.
ได้พี่
Fuck you. Show yourself.
อุ้ย
Talk to me to me.
พูดครับพูดครับ
Give us a sign.
เฮ้ยถึงประตู
Can you hear me บาบาร่าบาบาร่า
เฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบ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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มา
ยัง
ไอปลามันกระพริบ
พี่ อ๋อเหรอ
ไอปลามันเป็นคนกระพริบ
อ๋อเหรอตกใจ
บาบาร่าบาบาร่า
ปังอย่าเล่นแบบนี้ปังพี่กลัวบาบรา Talk to me.
พี่คิวพี่คิว
ว่า
พี่คิวรู้ป่ะว่าถ้าเกิดว่าผีเป็นบัญชีอ่ะมันตายเพราะอะไร
Talk to us to us.
ตายเพราะอะไร ตายเพราะทำงานหนัก
เพราะว่าใช่ทำงานเกี่ยวกับอะไรรู้ป่ะ
ทำงานเกี่ยวกับบัญชี
เออเอาเลยเล่นกันเลย
เออแล้วแต่ เลยพี่พี่รู้หมดเลยอ่ะพอแล้วพี่ขอให้พี่
Talk to me.
โอ้ฟางบอกเลยว่า
โดนหลอก ขอให้พี่โดนหลอก
ไปฝึกมาใหม่น้อง
บาบาร่าบาร่า Can you hear me
สี่พี่ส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 ี่
Show us. Barbara give us a sign.
อุ้ย ทำไมเป็นสีเขียว
Give us a sign.
นี่ไงนี่เห็นว่ามันสลับกันอยู่ไฟสลับกัน
เดินผ่านเลยพี่
มันเดินผ่านมัน
นี่
สอง
มาแล้ว
อ่ะเอ้ยเฮียผมเห็นเฮียมันเดินออกประตูไปแล้วเฮียเมื่อกี้ผมเห็นมันเดินออกประตูไปแล้วเมื่อกี้
สองสอง
โอปอโอปอถ่ายรูปโอปอโอปอถ่ายรูปไปถ่ายรูปก่อน
โอเค
ไปแล้วพี่ ไปแล้วไปแล้วอ่ะพี่จุ๊บแจงตายแล้วพี่
เฮ้ยพี่แจ็คตาย
พี่จันจะไปหามัน
พี่ยังไม่ได้เปิดประตูเลย
มาเอ้ย ยังไม่เลิกล่าเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยเปิดประตูซิ
เลิกแล้วเลิกล่าแล้วเลิกล่าแล้ว
ทำไมเราไปอยู่ในห้องเด็
พี่ยังไม่ได้เปิดประตูเลย
ก กูไปแล้วลาก่อน
เอาพี่แจงตายแมน
พี่แจงตายไปแล้ว
เขาไม่คุยด้วยนะพี่แต่ว่าเขาก็ไม่ไอ้นั่นเหมือนกัน
ใช่ เมื่อกี้มันมาแค่เงาด้วย
Show yourself.
เอาไม่ได้วะ
Talk to me.
เธอถ่ายรูปดิ
ถ่ายรูปอะไร
ถ่ายตัวพี่แจงอะ
อ้าวแล้วเธอยังไม่ถ่ายเหรอ
ยังวะ
ไอ้นี่หมดแล้วไอ้ฟิล์ม
ถ่ายแล้ว
เออเราจะลองนี่ก็ได้
มาพี่ตรงนี้เลยพี่ตรงนี้เลย
ทำอะไร
เอาเครื่องมาคุยสิ
อ่ะเอาไปเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวอันเนี้ยเขามีอ่ะ
อุ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
หุยหุยหุย
ยัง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 
อะไรอะไรอะไร อย่าพาตกใจดิ
มันชื่ออะไรนะ
บาบาร่าพี่
บาบาร่า
บาบรา
ฮัลโหล
talk to me.
อ่ะคิวคุณแล้วกันทั้งนั้น
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยเสียงเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเดินอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่าฆ่ากูนะอย่าฆ่ากูนะกูไม่เอานะ
ตกใจ
อย่าควักลูกตากูด้วย
อ่ะเรียกมันเรียกมันเรียกมัน
ไม่เอาเธอเรียกดิเธอคุยกับมันเขาคุยไม่เป็น
เธอเรียกมัน
เอ้าทำไมมันไม่ได้แล้วอ่ะ
ฮัลโหล บ้าบ้าล่ะ
ทำไม
เป็นไรอ่ะ
พี่จะโยนของอะดิ
เนี่ยพี่ทำไม่ได้แล้วว่ะมัน
เธอปิดนี่หน่อยเธอ วิทยุอ่ะปิดหน่อย
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ปิดแล้วปิดแล้ว
ไม่คุ้มเลย
อะไรอยู่ข้างใน
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
คิวมี่
ตืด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 
เฮ้ยไอคิวเต้น
ตืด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 
พี่ไปเต้นหน้าห้องพี่ไปเต้นหน้าห้องให้มันร้องเพลง
จัดไป
ให้มันร้องเพลงแล้วพี่เต้น
ไปยืนเต้น
ตืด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 
อย่างนั้นแหละ
ตืด
ยังไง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 
ออกมาเด้
อ่ะดิสโก้ให้ดิสโก้ให้พี่กันนะหนึ่งสองสาม
ตืดตืดออกมากูไม่กลัวหรอก
มันมาแล้วไอ้คิว
ไหนไหนไหนมาไหนมาไหน
ยังกูลองเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่ไปไหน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 มันแค่ปิดไฟพี่
คิวกลับมานี่ก่อน
เมื่อกี้เห็นเต็มเลยเมื่อกี้ เห็นเต็มเลย มันผ่านหน้าเมื่อกี้
พี่ไปลำก่อนพี่ไปลำก่อน
เธอกลับมาก่อน
พี่ไปลำก่อนเร็ว
มันขาดอยู่ Talk to me
มาใกล้ๆกันดิมาด้วยกันดิ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตุ๊กตา
เราจุกเอ้ยมันเดินเอ้ยมันบักนี่หว่ามันบักเว้ย
อ๋อมันบั๊กมันบั๊ก
เฮ้ย
มันไม่บั๊ก
เฮ้ยไม่บั๊กมันมาแล้วจริงๆของจริงของจริง ของจริง
จุกโต๊ะ
ผีเลย
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
มันตามพี่อยู่น้องปา
มันเร็วสุด
เฮ้ยเห็นตัวโหโอ้โหกูเห็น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 เต็มเลย
แค่นี้พี่มันเร็วได้แค่นี้มันเร็วได้แค่นี้มันเร็วได้แค่นี้ มันเร็วได้แค่นี้
คนโดนไอโอปอตาย
เรียบร้อย ไปเถอะ
ทำไมพี่ไม่ปกป้องแฟนพี่อะ
ปกป้องอะไรกูได้แต่ยืนมองหน้าประตูเมื่อกี้ไม่เห็น
ยืนดูปอตาย
หนูว่ามันไม่มี EMF อ่ะพี่
หาต้องหา spirit box ก็ยังไม่ตอบ EMF ก็ยังไม่มีแกต้องหาแกต้องหยิบเครื่อง
เพราะว่าเมื่อกี้ที่วิ่งไล่อ่ะหนูถือ EMF ตลอดเวลาใช่ไหมพี่แต่ว่ามันไม่ขึ้น5เลยเว้ย
แล้วถ่ายรูปผีได้ยังอ่ะ
ถ่ายได้แล้วพี่ พี่คิวคุยอะพี่อะคุย
เอาว่าหยิบของได้ปะ
พี่คุยไม่ได้พี่ถือ VR พี่คุยไม่ได้
พี่หยิบไม่ได้วะ
มีหยิบได้แล้วก็ปาเพื่อน
สำหรับ235ดวงนะคะอโป
หยิบไม่ได้เลย
ออกเถอะ
บังแหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยขวดเบียร์ what the fuck
หนูว่ามันไม่ใช่ผีหรอกที่โยนอะ
ฉันเจ็บ
ไปเถอะปางเราเสร็จภารกิจยัง
พี่ไม่คุยอ่ะเราจะได้ระบุผีได้ต
เฮ้ยมาแล้วกูลาก่อนลาก่อนลาก่อนแล้วหลบหลังประตูหลบหลังประตูแล้ว
ทำไมทิ้งน้องอ่ะ
หลบหลังประตู
ไม่พี่ไม่เป็นคนแบบนี้วะพี่
โอ้ยน่ากลัวมากค่ะ
ไอ้คิว
มันเป็นคนแบบนี้วะพี่
ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เป็นตัวเลยไปแล้วทีมงานมารับผมด้วยยังไม่ไหวจริงว่ะ
ทีมงานหาอยู่สองคน
ปาออกเดามั่วเลยไปบ้านอื่นเลย รอบหน้าจะไม่ตายแล้วแจมบอกเลยว่ารอบหน้าแจมจะไม่ตายแล้วจริง
พี่ดูพี่คิวดิ
เฮียกูเห็นเต็มเลยเมื่อกี้
คิวเอ้ ย
พี่คิวอ่ะหนูพูดเลยนะตรงนี้นะแฟนคลับก็บอกผู้คนบอกว่าพี่คิวอ่ะทิ้งแฟนไว้ข้างหลัง
โอ้ดูเนี่ยเหลือแค่หนึ่งแล้วเนี่ยที่จะไปนี่ตายนะเนี่ย
ปิดประตูน้องปางปิดประตูเลยน้องปาง